สวัสดีครับ น้าเล็ก แฟมิลี่นะครับ วันนี้จะมาทำการปลูกข้าวโพด ในระบบ รถไถเดินตามนะครับ นี่ครับ ที่ตรงนี้ก็มีหลายไร่นะครับ เป็นสิบไร่นะครับ ปลูกกันใช้ปลูกก็คือใช้เครื่องรถไถเดินตาม แล้วก็เครื่องหยอดครับ เครื่องหยอดก็ตัวละ ตอนที่ผมซื้อมาก็ ห้าพัน ห้าพันเจ็ด รถไถเดินตามก็ หกเจ็ดหมื่นนะครับ แต่ตอนนี้มันเก่าแล้ว ข้างท้ายนู่นก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง ขวายน้ำล้นหรือเขื่อนอยู่นะครับ ก็ยังมีแมคโครมาจอดอยู่ เหลืองๆนะครับ ที่จะทำการปลูกวันนี้ก็คือปลูกไปประมาณสัก เมื่อวานปลูกมาแล้วสักไร่กว่าๆนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้นะครับ ก็พื้นที่น้ำท่วม ก็เพิ่งจะทำการปลูกได้ตอนนี้นะครับ เพิ่งแห้ง เอ่อ ตอนที่ผมยืนหรือว่าตรงที่คาถุงปุ๋ยนะ ประมาณเกือบอกครับ ตอนที่มันท่วม โอ้ป่ากล้วยไกลๆนั่นก็ท่วมครับ ท่วมเยอะเลย กองขยะเข้าไปเต็ม เลยต้องจุดต้นกล้วยทิ้งนะครับ แล้วที่ยังไม่ปั่นก็ไกลๆลิบๆนะครับ มียังไม่ปั่น เพราะถ้าปั่นไปไวเกินก็ จะทำให้ดินแห้ง ปั่นไปปลูกไปนะครับ ใช้รถไถ คูโบต้า มาไถแล้วก็มาปั่น แล้วก็ใช้ รถไถเดินตามกับเครื่องหยอดมาหยอดนะครับ เมื่อก่อนนี้เราต้องใช้คนขุดหลุมแล้วก็หยอด ทีแรกก็ใช้ขุดหลุมหยอด ต่อไปก็ใช้รถไถ แล้วก็มาใช้วัว ชักล่อง แล้วก็เดินเอาตีน หยอดมือหยอดแล้วก็ตีนกบ ตีนกบไปเรื่อยๆตาม ที่รถ วัวเดินชักล่องให้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องหรอกครับ พัฒนาเอารถไถเดินตามมาปลูก แต่มันก็มีนะครับ มันก็มีว่า ใช้ ใช้รถไถใหญ่หรือรถไถส้มหรือรถไถคูโบต้านะเครื่องตัวใหญ่หน่อยปลูกได้ทีละสี่แถวก็ได้ครับ แต่นี้เราปลูกได้ไปกลับสองแถว ไปคู่นึงกลับคู่นึง เราคาดว่าอีกสัก สิบ สิบกว่าไร่นี้ก็อีกสักสองวัน อีกสัก วัน กว่าๆก็น่าจะเสร็จแต่ว่า ปลูกแค่วันนี้ก่อนเขาจะยืมเครื่องเราไปจอดเพื่อนๆคนที่ใช้รถไถมาปั่นให้เนี่ย จะเอาตัวปลูกไปปลูกด้วยครับทั้งรถหยอดและเครื่องจอดด้วยครับ ก็เขาปั่นไปแล้วก็เลยต้องเอาไปให้เขาหยอดก่อน ก็เราเนี่ยไปช่วยเขาเพราะเขามาช่วยปั่นให้เรา ช่วยๆกันไปนะครับ ครับปีนี้ก็ หยอดหน้าวันนี้นะครับอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับ แล้วตอนเก็บเกี่ยวแล้วผมจะมาทำคลิปทำวิดีโอให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปคือ อาจจะลอยกระทงนะครับเพราะวันนี้วันที่สิบแปดพรุ่งนี้ก็ลอยกระทงแล้วนะครับ สวัสดีวันลอยกระทงครับน้าเล็ก แฟมิลี่ ครับ ดอท เน็ต ดอท คอม นะครับ ครับติดตาม ใน YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ